แม่ขอลุ้นให้เป็นมันอยู่ใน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 ตำแหน่งปัจจุบันก็แล้วกันนะคะ ถ้านี่คือถ้านี่คือไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ นี่เขาเรียกว่าองค์สุยเทพ องค์สุยเทพ ถ้าท่านอยู่ตำแหน่งไหนก็คือตำแหน่งนั้นจะทรงพลัง แต่ที่ชัดเจนที่สุด บอสโจมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนดี บอสโจมีเพื่อนดี เพื่อนเขาเป็นเอ่อมีอำนาจมีบารมีคอยสนับสนุนบอสโจนะคะ อ่า ทีนี้เราจะมาดูวัยนี้ นี่คืออดีต ที่ผ่านมาในดวงของบอสแม่ขอให้เป็นไพ่เลขไหนก็ได้ เพราะมันเป็นอดีตไปแล้วนะคะ ให้เป็นไพ่ที่ไม่ดีก็แล้วกัน อืม แต่ว่าสำหรับไพ่อ่าอุบัติเหตุน่ะ มันมีแค่ใบเดียว แม่ไม่ค่อยห่วง อืม เดี๋ยวแม่แอบดูคนเดียวก่อน yes โอเค แม่พอใจ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่แห่ง แห่งการไปทำบุญ บ่งบอกว่าเจ้าของดวงชะตานี้เป็นคนจิตใจดี เป็นคนชอบทำบุญสุนทาน เป็นคนมีความเมตตาเอื้ออาทร เขาเป็นคนชอบมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์นะคะ คนคนนี้ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคน หรือเขาเป็นคนที่จิตใจงดงาม มีความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นปาฏิหาริย์ต่างๆ พญานาค เอ่อเอ่อครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เขามีความเชื่อเช่นนี้ นี่คือดวงชะตาของเจ้าของไพ่นะคะ ทีนี้ เอ่อ ไพ่องค์สุเทพจะขึ้นตำแหน่งนี้หรือตำแหน่งนี้แม่ก็ไม่ไม่ห่วง นะคะ มันดีทั้งหมดแหละ ขออย่างเดียวอย่าขึ้นตรงนี้ แต่มันได้ผ่านมาแล้ว นั่นหมายความว่าจะขึ้นตำแหน่งไหนคือดีหมดเลย แม่ไม่ซีเรียสอ่านะคะ มีเรื่องมาบอกหญิง อะไรจอร์ดกูไม่อยากฟังมึงเลย มึงไม่ให้เกียรติกู มึงมาเรียกกูหญิงเฉยๆกูไม่ชอบ นะคะ เดี๋ยวแม่แอบดูคนเดียวก่อนนะคะ อุ้ยทุกคนนี่คือโชคชะตาแล้วแหละ มันคือโชคชะตา บอสยังไงก็ติดหนึ่งมาแรงเอาแม่ฟันธงเลย บอสจะต้องติดหนึ่งมาแรงค่ะ ตามรอยลูกอุ๋งอิงเพลงนี้ไม่ธรรมดา เขาจะต้องมีความเป็น professional หรือเป็นที่น่าสนใจเพลงนี้จะสะกดจิตสะกดใจแฟนเพลง ปังค่ะ ปังค่ะ ปังแน่นอนค่ะ แม่ไม่ห่วงแล้ว แม่จะไปใจแล้ว การันตีเพลงของบอสจะต้องปังค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ติดหนึ่งมาแรงค่ะ นะคะ แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งให้บอสโอนเงินไปทำบุญที่ไหนก็ได้นะคะ ให้บอสโจโอนบุญโอนตังไปทำบุญที่ไหนก็ได้ อืม แล้วบอกว่าสิ่งใดที่บอสเคยลั่นวาจาและบอสไม่ได้ทำให้สิ้นสุดในวันนี้ ให้บอสโอนเงินไปทำบุญที่ไหนก็ได้ ใครก็ได้ไปบอกบอสด้วย แม่ไม่มีไม่มีหลังบ้านกับบอสแม่ไม่เคยคุยส่วนตัวกับบอสนะคะ ฝากถึงบอสโจอ่าให้ใครก็ได้ให้บอสโอนเงินไปทำบุญที่วัดวัดไหนก็ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นการโอน ไม่ใช่เอาเงินไปหยอดที่ตู้ไม่นะ ให้บอสโอนเงินไปทำบุญซะบอสติดค้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเกี่ยวกับกฐินผ้าป่า แบบว่าตั้งใจจะร่วมทำกฐินแต่บอสลืม ให้โอนเงินไปวัดไหนก็ได้ค่ะ แล้วบอสจะปังมากๆ ให้ทำก่อนวันที่ยี่สิบสี่นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะอ่า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังช่วยเหลือบอสอยู่ตอนนี้นะครับ ท่านมีนามว่าพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณขึ้นแบบชัด